สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องราคาทองคำกันหน่อยนะครับ ช่วง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมานี่เออเหมือนจะนิ่งๆนะครับ ไม่ค่อยขยับไปไหนเลย
ใช่ค่ะ ค่อนข้างนิ่งเลยค่ะ
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้มาจากบทวิเคราะห์สรุปข่าวทองคำรายสัปดาห์จาก YouTube นะครับ เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะทำไมราคามันถึงแกว่งในกรอบแคบๆแบบนี้ แล้วทิศทางข้างหน้าจะเป็นยังไงต่อครับ ภาพรวมตอนนี้เอ่อราคาทองคำแท่งบ้านเรา ก็วนๆอยู่แถว ห้าหมื่นหนึ่งพัน ถึง ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท
ค่ะ
ส่วนราคาสปอตต่างประเทศก็อยู่ประมาณ สามพันสามร้อย ถึง สามพันสามร้อยหกสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์
ค่ะ ในทางเทคนิคเขาก็จะเรียกว่าเป็นการเคลื่อนไหวแบบเอ่อ sideway
sideway หรือออกข้างใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ออกข้างเหมือนกำลังแบบว่ารอดูทิศทางที่ชัดเจน ซึ่งการออกข้างแบบนี้เขามักจะมองว่าเป็นการสะสมพลังนะคะ
อ๋อ สะสมพลัง
บทวิเคราะห์ที่เราดูมาเขาก็ชี้ว่าตราบใดที่กราฟรายเดือนยังปิดบวกได้ แนวโน้มใหญ่ก็ยังมองเป็นขาขึ้นค่ะ
ครับผม งั้นก็แปลว่าฝั่งซื้อยังดูดีกว่า
ใช่ค่ะ ยังดูมีภาษีกว่า โดยเฉพาะการที่ราคามันยืนเหนือระดับ สามพันสามร้อย ดอลลาร์ได้ อันนี้ถือว่าเป็นการสร้างฐานที่เออค่อนข้างแข็งแรงเลย
พอมีฐานแล้วจุดต่อไปที่ต้องจับตาก็คือแนวต้านสำคัญที่บทวิเคราะห์พูดถึงคือ สามพันสามร้อยหกสิบ ดอลลาร์
ค่ะ ตรงนั้นสำคัญ
ถ้าผ่านไปได้เขามองว่ามีโอกาสสูงเหมือนกันที่จะเห็น สามพันสี่ร้อย ดอลลาร์ หรืออาจจะลุ้นทำ all time high ใหม่ได้เลย เพราะว่าแนวต้านหลังจากนั้นมันดูบางๆ แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่อนข้างเบาบาง
การที่มันนิ่ง ๆ แบบนี้ก็เลยอาจจะเป็นการเอ่อเตรียมตัวขึ้นต่อหรือเปล่า
ก็เป็นไปได้ค่ะ แต่แน่นอนโอกาสลงก็ยังมี แต่ภาพรวมใหญ่ ๆ เขายังให้น้ำหนักฝั่งขึ้นมากกว่า
แล้วถ้ามองปัจจัยพวกข่าวสารล่ะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
สัปดาห์ที่แล้วข่าวก็อาจจะไม่ค่อยเอ่อหวือหวามากนักนะคะ ตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐหรือ ซี พี ไอ เนี่ยออกมาลดลง ซึ่งอันนี้จริง ๆ เป็นผลบวกกับทองคำ
อ๋อ เพราะไปสนับสนุนเรื่องเฟดลดดอกเบี้ย
ถูกต้องค่ะ ไปเสริมการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเนี่ยน่าจะลดอัตราดอกเบี้ยช่วงปลายปีนี้ ซึ่งแค่ความคาดหวังเรื่องลดดอกเบี้ยเนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นตัวช่วยพยุงราคาทองคำไว้ตอนนี้เลย
แต่มีประเด็นหนึ่งที่คนบ่นกันเยอะเหมือนกัน คือเรื่องค่าเงินบาทแข็ง
อ๋อ ใช่ค่ะ
มันทำให้ราคาทองในไทยไม่ค่อยวิ่งตามทองโลกเท่าไหร่เลย บทวิเคราะห์ว่าไงบ้างครับ
บทวิเคราะห์เขาก็อธิบายว่า อันนี้ก็เป็นผลจากการคาดการณ์เรื่องเฟดลดดอกเบี้ยเหมือนกันค่ะ
อ้าว เกี่ยวกันเหรอครับ
ค่ะ พอตลาดคาดว่าเฟดจะลดดอกเบี้ย ดอลลาร์ก็จะอ่อนค่าลง คนก็เลยเทขายดอลลาร์กัน พอเทขายดอลลาร์ เงินสกุลอื่น ๆ รวมถึงเงินบาทของเราก็เลยแข็งค่าขึ้นมาตามกลไกตลาดนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
ซึ่งมันก็โยงไปถึงเรื่องของธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปทด้วยนะคะ ที่ตอนนี้กำลังจะมีการคัดเลือกผู้ว่าคนใหม่ ระหว่างดรรุ่งกับคุณวิทัย
ครับ
เห็นข่าวอยู่ค่ะ บทวิเคราะห์เขาประเมินว่าทั้งสองท่านเนี่ยน่าจะมีแนวทางนโยบายคล้ายๆกัน คือน่าจะสนับสนุนการลดดอกเบี้ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ
ซึ่งก็น่าจะช่วยให้บาทอ่อนลงได้บ้าง
ก็น่าจะช่วยได้บ้างค่ะ แต่บทวิเคราะห์เขาก็มีข้อสังเกตเหมือนกันว่าเอ่อเศรษฐกิจไทยเราเนี่ยขนาดมันไม่ได้ใหญ่มาก ค่าเงินบาทมันก็ยังอิงกับดอลลาร์เป็นหลักอยู่ดี ถ้าดอลลาร์อ่อนบาทก็มักจะแข็งตาม
งั้นลดดอกเบี้ยอย่างเดียวอาจจะช่วยไม่มากนัก
อาจจะมีผลจำกัดค่ะ ถ้ามองแค่ปัจจัยเรื่องลดดอกเบี้ยอย่างเดียว
แล้วบทวิเคราะห์เขาคาดการณ์เรื่องจังหวะลดดอกเบี้ยของธปทไว้ยังไงบ้างครับ จะลดตามเฟดเลยไหมหรือว่ายังไง
เขาคาดว่าธปทน่าจะรอจังหวะลดตามหลังเฟดนะคะ คืออาจจะราวๆปลายปีเลย อาจจะช่วงเดือนกันยา
อ๋อ ปลายปี
ค่ะ ซึ่งจังหวะนั้นมันอาจจะไปพอดีกับช่วงที่ดอลลาร์อาจจะกลับมาแข็งค่าระยะสั้นๆ จากปรากฏการณ์ที่เรียกว่า sell the news นะคะ คือพอเฟดลดดอกเบี้ยจริง ๆ ตลาดอาจจะเทขายทำกำไรดอลลาร์
อ๋อ พอข่าวออกก็ขาย
ใช่ค่ะ ทีนี้พอธปทลดดอกเบี้ยสวนทางตอนนั้นพอดี ก็อาจจะช่วยพยุงให้บาทอ่อนค่าลงได้บ้าง
น่าสนใจครับ แล้วก็ยังมีเรื่องนโยบายรัฐบาลด้วยใช่ไหมครับ ที่อาจจะกู้เงินกระตุ้นเศรษฐกิจ
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดนโยบายรัฐบาลเรื่องกู้เงิน เดินหน้าไปพร้อมๆ กับธปทลดดอกเบี้ย อันเนี้ยบทวิเคราะห์มองว่าอาจจะยิ่งเพิ่มความเสี่ยง แล้วก็กดดันให้บาทอ่อนค่าได้มากขึ้นไปอีก
อืม ฟังดูซับซ้อนเหมือนกันนะครับ
ค่ะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ บทวิเคราะห์เขาย้ำว่าทองคำเนี่ยมักจะไม่ค่อยชอบความชัดเจนเท่าไหร่
ไม่ชอบความชัดเจน
ค่ะ ถ้ามีอะไรที่มันชัดเจนมากขึ้น อย่างเรื่องภาษีที่จะชัดเจนช่วงปลายเดือนนี้ หรือว่าผลการประชุมเฟดวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ซึ่งเขาคาดกันว่าจะยังไม่ลดดอกเบี้ยนะคะ
ครับ
ปัจจัยพวกนี้ถ้ามันชัดเจนขึ้นอาจจะส่งผลลบต่อทองคำได้ ส่วนด้านเทคนิค ถึงแม้กราฟรายสัปดาห์ล่าสุดจะปิดเป็นแท่งแดงคือปิดลบ แต่ก็ยังยืนเหนือ สามพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ได้อยู่ โมเมนตัมมันยังดูเป็นขาขึ้น
ครับ
ดังนั้นบทวิเคราะห์ก็เลยมองว่าทองคำเนี่ยควรจะเริ่มขยับขึ้นก่อนสิ้นเดือนนี้
เพื่อเลี่ยงผลกระทบจากข่าวที่ชัดเจนขึ้น
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย
แล้วสำหรับคนที่รอจังหวะซื้อล่ะครับ บทวิเคราะห์แนะนำตรงไหนเป็นพิเศษไหม
เขาแนะนำโซนประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท ถึง ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ
ครับ
หรือถ้าคิดเป็นดอลลาร์ก็แถวๆ สามพันสามร้อย ถึง สามพันสามร้อยสามสิบ ดอลลาร์ว่าพอใช้ได้ ส่วนจุดที่ดีกว่าอาจจะต้องรอแถวๆ ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทต้นๆเลยค่ะ หรือราวๆ สามพันสองร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์
แล้วเขามองว่าการหลุด สามพันสามร้อย ดอลลาร์ตอนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ใช่ค่ะ เพราะว่าราคามันอุตส่าห์ยืนเหนือระดับนี้มาได้สักพักแล้ว การหลุดลงไปตอนนี้อาจจะไม่ใช่สัญญาณที่ดีนัก แล้วก็การที่สัปดาห์ก่อนราคาพยายามขึ้นไปทดสอบ สามพันสามร้อยหกสิบ ดอลลาร์หลายครั้งแต่ไม่ผ่าน
ใช่ใช่เห็นอยู่ครับ
อันนั้นก็สร้างความอึดอัดพอสมควรเลยค่ะ ทั้งฝั่งซื้อฝั่งขายเลยแบบว่าตึงเครียดกันอยู่
สรุปภาพรวมจากบทวิเคราะห์อีกทีนะครับ แม้จะดูเคลื่อนไหวช้าๆ อืดๆ ไปบ้าง
ค่ะ
แต่การที่ยังยืนเหนือ สามพันสามร้อย ดอลลาร์ได้ก็ยังถือเป็นสัญญาณที่ดี
ใช่ค่ะ เป็นสัญญาณบวก
แล้วก็มีโอกาสสูงที่จะปรับตัวขึ้นในสัปดาห์หน้า โดยเฉพาะถ้าผ่าน สามพันสามร้อยหกสิบ ดอลลาร์ไปได้
ถูกต้องค่ะ ถ้าผ่าน สามพันสามร้อยหกสิบ ไปได้เป้าหมายถัดไปก็คือ สามพันสี่ร้อย ดอลลาร์
ประมาณ ห้าหมื่นสองพัน บาท
ค่ะ แถวๆนั้นแล้วก็อาจจะไปต่อที่ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ หรือแถวแถว ห้าหมื่นสองพันหก ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท หรืออาจจะไปถึงจุดสูงสุดเดิมแถวแถว ห้าหมื่นสามพัน บาทบวกๆได้เลย
โห ก็มีโอกาสไปได้ไกลเหมือนกัน
มีค่ะ แต่มีข้อควรระวังสำคัญที่เขาเน้นย้ำไว้นะคะ
ครับ
คือถ้าทองคำขึ้นเพราะปัจจัยปกติ เช่น เฟดลดดอกเบี้ย หรือดอลลาร์อ่อนค่าลงเนี่ย เงินบาทบ้านเราก็น่าจะแข็งค่าตามไปด้วย
อ๋อ จริงด้วย
ซึ่งมันจะไปจำกัด upside ของราคาทองในไทย ทำให้ไม่น่าจะเกิน ห้าหมื่นสี่พัน บาท อาจจะอยู่แค่แถวแถว ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย
เข้าใจครับ
เว้นแต่ว่าจะมีเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เช่น ความขัดแย้งรุนแรงระดับโลกเกิดขึ้น ซึ่งอาจจะทำให้ทั้งทองคำและดอลลาร์แข็งค่าขึ้นพร้อม ๆ กัน
ในกรณีนั้นบาทก็จะอ่อน
ใช่ค่ะ กรณีนั้นบาทจะอ่อนแล้วก็จะดันราคาทองไทยให้ทะลุ ห้าหมื่นสี่พัน บาทได้
ครับ สรุปสั้นๆ อีกทีนะครับ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดก็คือ ราคาทองคำตอนนี้อยู่ในช่วงเหมือนรอเลือกทาง
ค่ะ สะสมพลัง
ปัจจัยเทคนิคกับเรื่องเฟดลดดอกเบี้ยยังหนุนอยู่ แต่ก็โดนกดดันจากค่าเงินบาทที่แข็งค่า
ใช่ค่ะ
ระดับสำคัญที่ต้องจับตาก็คือ แนวรับ สามพันสามร้อย ดอลลาร์ กับแนวต้าน สามพันสามร้อยหกสิบ ดอลลาร์
ถูกต้องเลยค่ะ มีประเด็นสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายให้ลองคิดกันต่อค่ะ
ครับเชิญเลยครับ
คือบทวิเคราะห์ที่เราดูกันวันนี้ เขาจะเน้นไปที่ปัจจัยเรื่องเฟดกับเรื่องเทคนิคเป็นหลักใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่เขาก็มีการพูดถึงความเป็นไปได้เหมือนกันว่า นโยบายของธปทกับของรัฐบาล อาจจะออกมาในทิศทางที่สอดคล้องกัน คือเน้นกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นมันอาจจะไปเพิ่มความเสี่ยงแล้วก็ทำให้บาทอ่อนค่าลงได้
ครับ
คำถามที่น่าคิดต่อก็คือ แล้วถ้าเกิดว่าความสอดคล้องที่ว่าเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นอย่างที่คาดล่ะ หรือถ้าปัจจัยภายนอก เช่น เศรษฐกิจโลก หรือสถานการณ์ต่างประเทศ มันมีอิทธิพลเหนือกว่านโยบายภายในของเราเอง
อืม มาคิดครับ
ผลกระทบที่อาจจะไม่ได้คาดการไว้ หรือว่าปฏิกิริยาของตลาดจริง ๆ มันจะเป็นยังไงต่อ อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่เราต้องติดตามแล้วก็ขบคิดกันต่อ นอกเหนือไปจากการดูแค่การเคลื่อนไหวของราคาในระยะสั้น ๆ ค่ะ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ ขอบคุณมากครับวันนี้